สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอในวันนี้นะคะจะมาพูดถึงอะไรที่ขายไม่ได้บ้างบน Google Shopping นะคะก็ก่อนที่เราจะทำโฆษณากับ Google Shopping หรือใครที่กำลังทำอยู่แล้วนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าอะไรที่เราขายได้หรืออะไรที่ขายไม่ได้บ้างสำหรับอะไรที่ขายได้อะก็ต้องบอกว่ามันขายได้เกือบทุกอย่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะไม่เน้นตรงนี้เราจะมาเน้นมาดูว่าอะไรที่ขายไม่ได้บน Google Shopping บ้างนะคะสำหรับในวิดีโอนี้นะคะทับทิมก็ทำการสรุปนโยบายของ Google Shopping Ad นะคะมาให้ก็คือเป็นข้อสรุปนั่นเองอ่านแล้วสรุปมาสำหรับนโยบายส่วนเต็มๆเนี่ยถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมถ้าใครคิดว่าทับทิมพูดแล้วแบบยังไม่เข้าใจยังไม่ละเอียดพอนะคะสามารถไปอ่านได้ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะเอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับนโยบายของ Shopping Ad นะคะเขาจะแบ่งเอาไว้ใน 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ4ประเด็นใหญ่ๆนั่นก็คือ 1. เนื้อหาต้องห้ามค่ะ 2. การปฏิบัติต้องห้ามหรือห้ามทำนั่นเอง 3. เนื้อหาที่ถูกจำกัดนะคะ 4. บรรณาธิการและเทคนิคค่ะสำหรับ 4 ประเด็นนี้นะคะทับทิมก็จะอธิบายแบบง่ายๆอย่างรวดเร็วให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับประเด็นแรกนะคะเนื้อหาต้องห้ามก็คือว่าห้ามไม่ให้โปรโมทเลยไม่อนุญาตให้โปรโมทบน Google Ads เลยนะคะมีอะไรบ้างอันแรกก็คือ 1. สินค้าลอกเลียนแบบค่ะก็อย่างที่หลายๆคนน่าจะเข้าใจเนาะสินค้าลอกเลียนแบบก็คือของ Copy นั่นแหละของ Copy ดูยังไงได้บ้างอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะพวกโลโก้หรือเครื่องหมายการค้าของแบรนด์อื่นๆน่ะที่เราแบบว่าเอาของอาจจะเป็นของจากจีนมาขายโดยที่เราแบบไม่รู้ตัวเลยว่ามันเป็นของก๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาขายตรงเนี้ยห้ามนะคะ ไม่ให้โปรโมทบน Google Shopping นั่นเองอย่างที่2ที่ห้ามโปรโมทนะคะนั่นคือสินค้าที่มีอันตรายค่ะสินค้าอันตรายอย่างเช่นพวกระเบิดดินปืนลูกปืนกระสุนปืนหรือพวกอาวุธต่างๆแม้กระทั่งดอกไม้ไฟก็ห้ามนะคะหรือจะเป็นพวกยาที่เกี่ยวกับระบบประสาทยาปลุกประสาทยากล่อมประสาทอะไรพวกนี้ห้ามหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งสารเคมีหรือจะเป็นสมุนไพรใดๆทั้งสิ้นก็ห้ามนะคะต่อไปอย่างที่3นะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่เอื้อให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะพฤติกรรมที่ไม่ซื่อสัตย์ก็พวกการโกงนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับการโกงหรือจะเป็นเอกสารปลอมหรือจะเป็นการ ทุจริตอะไรต่างๆอะไรแบบนี้เอกสารเกี่ยวกับการศึกษาอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะพวกนี้ห้ามโปรโมทบน Google Ads นั่นเองนะคะต่อไปอย่างที่4นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะคะไม่เหมาะสมนะคะก็อย่างเช่นพวกเหยียดสีผิวชาติพันธุ์ศาสนาหรือข้อความที่ทำให้ตกใจเกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยและรวมไปถึงข้อความหรือรูปภาพที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุอาชญากรรมการฆาตกรรมทั้งหลายนะคะก็ไม่อนุญาตให้โปรโมทบน Google Shopping นั่นเองค่ะและสุดท้ายที่ห้ามโปรโมทเลยนะคะนั่นก็คือเนื้อหาโฆษณา Shopping ที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจาก Google นะคะ คือท้ายที่สุดแล้ว finally แล้วอ่ะ ถ้า Google ไม่ให้ผ่านเนื้อหาเราไม่โอเค Google ไม่ให้ผ่านก็คือไม่ผ่านไม่ให้โปรโมทนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาพูดถึงการปฏิบัติต้องห้ามคือสิ่งที่ห้ามทำอันเนี้ยคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วถึงก็จะไปเร็วเนาะสิ่งที่ห้ามทำมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือการใช้เครือข่ายโฆษณาในทางที่ผิดเนาะก็เขาก็อยากให้ใช้ Google Shopping เนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ พวกเนื้อหาอะไรต่างๆที่ไม่เหมาะสม เนื้อหาที่เป็นอันตราย พยายามสร้างความขัดแย้ง สร้างความไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ให้ผ่านห้ามทำนะคะ ห้ามทำ อันที่2คือในเว็บเราเนี่ยมีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ไม่มีความรับผิดชอบ คือการเก็บข้อมูลผู้ใช้งานที่เข้ามาในเว็บเรา อย่างเช่นพวกเลข ID เลขบัตรประชาชน หรือพวกรหัสบัญชีธนาคาร เลขบัญชีธนาคาร บัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีการเก็บข้อมูลเหล่านี้เขาก็ห้ามทำนะคะ ห้ามโปรโมทกับ Google เลยนะคะ กับอันสุดท้ายนะคะก็คือการนำเสนอตนเองหรือผลิตภัณฑ์อย่างไม่ถูกต้องนะคะ เขาก็แค่อยากจะให้เรานำเสนอตัวเองอย่างตรงไปตรงมาซื่อสัตย์นะคะ ให้ผู้ใช้งานหรือผู้บริโภคเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดไปนะคะ ไม่เข้าใจกันผิดนั่นเอง โอเคมาในประเด็นที่เนื้อหาที่ถูกจำกัดกันค่ะ ตรงนี้หมายความว่าโฆษณาหรือสินค้าบางตัวสามารถทำการโฆษณาได้ แต่มีข้อแม้มีข้อจำกัดอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน ผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อหาจำกัดนะคะ ก็คือว่าสามารถโปรโมทบน Google Shopping ได้ แต่ว่าผู้ขายจะต้องปฏิบัติตามข้อจำกัดที่ Google ให้ไว้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยข้อจำกัดนะคะก็คือว่าดูว่ากฎหมายของประเทศนั้นๆ หรือสถานที่นั้นๆที่เราจะโปรโมทเนี่ยเขาอนุญาตให้โปรโมทผลิตภัณฑ์นั้นหรือเปล่านะคะ กับ2ก็คือกลุ่มอายุของกลุ่มเป้าหมายเรา เพราะว่าสินค้าบางอย่างเนี่ยไม่เหมาะสมกับเยาวชนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องดูว่า คนที่เราจะโปรโมทเนี่ยมันโอเคไหมกลุ่มลูกค้าเหล่านี้โอเคไหมนะคะ เราต้องคำนึงถึงกฎหมายกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ อย่างที่3เอาง่ายๆเลยก็คือเนื้อหาการโฆษณาเนื้อหาที่เราจะสื่อไปเนี่ยต้องมีความเหมาะสมนะคะอันนี้เป็นแบบ3ข้อจำกัด3ข้อแม้ใหญ่ๆที่เราต้องปฏิบัติตามถ้าเราจะขายสินค้าเหล่านี้นะคะ สินค้าเหล่านี้มีอะไรบ้างอันแรกเลยนะคะ สินค้าสำหรับผู้ใหญ่ค่ะหรือ adult product นั่นเองเนาะเอาง่ายๆสินค้าสำหรับผู้ใหญ่ก็คือสินค้าที่มีเนื้อหาชี้นำทางเพศ หรือมีรูปภาพที่เปิดเผยเนื้อหนังเกินไปหรือว่าเป็นภาพเปลือยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งข้อแม้ก็อย่างที่พูดไปก็คือต้องไปดูว่าต้องไม่ละเมิดกฎหมายในประเทศนั้นๆที่เราจะโปรโมทนะคะ แล้วก็ กลุ่มเป้าหมายต้องไม่ใช่กลุ่มเยาวชนนะคะ แล้วก็เนื้อหามีความเหมาะสมเนาะ ไม่แบบเปิดเผยอะไรที่แบบความสัมพันธ์ทางเพศอย่างโจ่งแจ้ง หรืออะไรพูดถึงการละเมิดทางเพศอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ ตัวอย่างสินค้าสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างล่ะ ก็มี sex toy ใช่ไหมนิตยสารเกี่ยวกับผู้ใหญ่เนาะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ แล้วก็พวกชุดชั้นในที่มีการ ยั่วยุทางเพศอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือสินค้าสำหรับผู้ใหญ่นั่นเอง คือโปรโมทบน Google Shopping ได้แต่มีข้อจำกัดนั่นเองค่ะ ต่อไปอย่างที่2นะคะ นั่นก็คือกลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีอะไรบ้างนะคะ ก็พวกเหล้าเบียร์ไวน์สาเกแชมเปญอะไรอย่างนี้นะคะ รวมไปถึงพวกเบียร์ที่ไร้แอลกอฮอล์ พวกไวน์ไร้แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะ คือโปรโมทได้แต่มีข้อจำกัด ข้อจำกัดก็เหมือนเดิมค่ะ กฎหมายและกลุ่มลูกค้าแล้วก็เนื้อหาที่เราจะโปรโมทมันก็ต้องเหมาะสมด้วยนะคะต่อไปอย่างที่3นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เนื้อหามีลิขสิทธิ์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่ตามที่มีลิขสิทธิ์ Google ไม่ให้โปรโมทเลยนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองแล้วอยากจะโปรโมทบน Google Shopping ให้ติดต่อไปยัง Google โดยตรงนะคะ ต้องติดต่อไปหาเขา แล้วเขาก็จะพิจารณาเรื่องลิขสิทธิ์ แล้วก็พิจารณาเป็นรายๆไปแล้วอนุมัติให้เรานะคะ ต่อไปอย่างที่4นะคะ นั่นก็คือสินค้าที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพนันนะคะ หลักๆเลยก็คือเว็บพนันต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากกินแบ่งเอกชนเหล่านี้นะคะ ก็ถูกจำกัดเนื้อหาเช่นกันค่ะ ต่อไปอย่างที่5นะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพ อันนี้ค่อนข้างจะดีเทลเยอะหน่อย ก็คือพวกยาต่างๆนั่นแหละค่ะ ยาที่ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป หรือยาที่จะต้องให้แพทย์สั่งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเวชภัณฑ์อาหารเสริมที่ไม่ได้รับการอนุมัติ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์แล้วการเจริญพันธุ์นะคะ และพวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้รักษาหรือเสริมสมรรถภาพทางเพศอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือรวมอยู่ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มการรักษาสุขภาพซึ่งต้องบอกว่าดีเทลเยอะ เพราะเราไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราขายเป็นยาหรือเปล่า ถ้าระบบคิดว่าเป็นยาเราเนื้อหาเราจะถูกจำกัดทันทีนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะคะ สามารถโปรโมทได้ แต่เขาจะพิจารณาในเนื้อหาแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไร ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราจะโปรโมทด้วยว่าประเทศนี้เขาอนุญาตให้จำหน่ายแจกจ่ายยาเหล่านี้หรือเปล่าด้วยนะคะ ก็มีหลายอย่างเนาะข้อจำกัดของเขาต่อไปนะคะ อย่างที่6นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองนั่นเอง ก็อย่างที่รู้กันเนาะว่าการเมืองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายและมาตรฐานของแต่ละสถานที่รวมไปถึงระยะเวลาก่อนการเลือกตั้งด้วย เพราะว่าก่อนการเลือกตั้งกฎหมายแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปว่าห้ามโปรโมทอะไรก่อนการเลือกตั้งกี่วันอะไรแบบนี้นะคะ และตัวอย่างเนื้อหาที่เกี่ยวกับการเมืองนะคะ ก็อย่างเช่นโปรโมทพรรคการเมือง โปรโมทผู้สมัครลงเลือกตั้งนะคะ รวมไปถึงการ พูดจาปราศัยที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองด้วยนะคะ ก็จะถูกจำกัดเนื้อหาเช่นกันค่ะ ต่อไปอย่างที่ 7 นะคะ ก็คือสินค้าที่มีเครื่องหมายทางการค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของแท้ original เลย หรือว่าเป็นสินค้าที่ใช้ร่วมกับแบรนด์นั้นนะคะ ก็คือเรามีการเอาโลโก้ของแบรนด์นั้นมาติดบนรูปภาพของสินค้าเรานะคะ สินค้าเหล่านี้เนี่ยจะต้องถูกจำกัดเนื้อหาก็คือหลักๆเลยคือ Google เนี่ยจะไปถามเจ้าของแบรนด์เลยว่าเขาอนุญาตให้เราใช้โลโก้ของเขาหรือเปล่า เขาอนุญาตให้เราใช้ชื่อของแบรนด์เขาหรือเปล่า ถ้าแบรนด์อนุญาตก็อนุญาต ถ้าแบรนด์ไม่อนุญาตก็คือไม่อนุญาตนะคะ ก็คือมีการจำกัดประมาณนี้เนาะ ทั้งหมดนี้ 7 อย่างนะคะ ก็คือสินค้าที่ถูกจำกัดเนื้อหามีข้อแม้ในการโปรโมทบน Google Shopping นะคะ ประเด็นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือบรรณาธิการและความเป็นมืออาชีพค่ะ ก็คือว่า Google เนี่ยก่อนที่เขาจะเอาสินค้าในร้านเราไปโปรโมทเขาจะต้องเข้ามาตรวจร้านเราก่อน ร้านเราจะต้องดูเป็นมืออาชีพดู professional นะคะ เงื่อนไขง่ายๆเลยนะคะ ก็คือว่าเว็บเราต้องสามารถเข้าถึงได้มี landing page มีโดเมนมี URL อะไรเงี้ย คลิกแล้วมีหน้าสินค้าขึ้นมานะคะ ไม่ได้คลิกแล้ว error หรือว่าหาสินค้าเหล่านั้นไม่เจออะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงข้อความที่เราจะเอามาโปรโมทโฆษณานะคะ ก็คือชื่อสินค้าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือจะต้องเป็นตัวภาษาอังกฤษธรรมดานะคะ ไม่เป็นพิมพ์ใหญ่หมดเลย ไม่เป็นแบบเอาตัวอักษรพิเศษ อักขระพิเศษ หรือตัวสัญลักษณ์ต่างๆ มารวมอยู่ในนั้นด้วย ก็คือไม่เป็นข้อความที่แบบเรียกร้องความสนใจเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะถูกตรวจสอบด้วยเช่นกันค่ะ รวมไปถึงเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะต้องเข้าถึงได้ในทุกเบราว์เซอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer หรือ Firefox หรืออะไรพวกนี้ก็คือสามารถใช้เบราว์เซอร์ต่างๆ เข้าถึงเว็บไซต์เราได้นั่นเอง ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อจำกัดต่างๆ เป็นนโยบายเกี่ยวกับ Google Shopping Ad นะคะที่แนะนำให้อ่านเนาะ จะได้รู้ว่าอะไรที่เราขายไม่ได้บ้างบน Google Shopping นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมไปอ่านได้ในลิงก์ด้านล่างทับทิมแปะเอาไว้แล้วนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าสินค้าที่ฉันจะขายอยู่เนี้ยมันขายได้ไหม รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง สามารถทักไปหา Google ได้เลย ติดต่อทาง Google ได้เลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่คนไทยคอยให้คำปรึกษาเราอยู่ค่ะ เจ้าหน้าที่ใจดีมากนะคะ แนะนำว่าให้ติดต่อไปได้เลยค่ะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม Subscribe ให้ทับทิมด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ